สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองเด้อจ้า นี่ก็จะเป็นผลงานเด้อจ้าที่ว่าพี่โยไปหามาเมื่อเช้านะจ้า เดี๋ยวพี่โยก็จะมาปอกนะจ้านี่ โอ้ไปจ้าไปดูวิธีการปอกกันนะจ้า
สวัสดีจ้
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
า
แม่ลีแม่น้องโยจ้า
วันนี้ <laughs> วันนี้ก็จะมีแม่ลีแม่วอนแล้วก็ น้องปอนนะจ้ามาช่วยปอกนี่จ้า จ้าเอาปอกกันเลย
<laughs> มาเด้อจ้ามาช่วยแม่ลีปอกเด้อจ้าเด้อนี่มาปอกโนจุดเวลาน่ะก็ปอกโนใหม่วันทำงานวันนี้ก็ปอกโนจุดอีเลยจ้านี่ลูกก็ไปหามาเมื่อเช้านี่จ้า ก็เลยได้มาปอกนี่
วันนี้ได้จังหลายเนาะ
ได้หลายอยู่จ้านี่ ได้หลายกว่าวันนั่นดอกจ้ะ
ฝน ตกดีเลยล่ะของนอกดี
ไป
พัดหมี
อ้าว
นี่เขาก็จะให้แม่บอนไปพัดมีให้ก่อนเด้อจ้าเดี๋ยวไปพัดเสร็จแล้วก็เนตมาจ้ะ
จะไปพัดมีก่อนนะจ๊ะขอลาไปก่อนจ้า
เดี๋ยวพี่โยเขาแทนเองจ้ายังไง
<laughs> มาแม่บอนเขาอยากหิว
เขาเรียกไปพัดมีอีกแล้ว
ฝีมือเอ้ยฝีมือไปแกะ
ฝีมือ
ฝีมือผัดหมีโคราชจ้ะ
พัดมีโคราชของแม่บอนนี่แกจ้ะ
สวัสดีจ้า มาเด้อจ้ามาช่วยปอนอโจดเด้อมาบ้านนี่ปอกหน่อไม้บ้านนี่ปอกนอโจดจ้า
วันนี้ปอกของโคกจ้า
พัดก็มาแจกกิน จักจานเด้อ
โอ้ยไปวันนี้ก็จะคุ้มค่าไม่ได้จ้าค้าทางกล่องก็หาย
นี่จ้านอใหญ่ๆจ้า ไม่มีใครไปเลยพี่โยไปปะนอนี่นอเดียวเลยจ้า
<laughs> นี่ใหญ่อยู่นอเดียวนี่ มาตุ้ยมาช่วยปองนอโจดแล้ว <laughs> โอ้ได้หลายคันนกเด้วันนี้นะ นอขาวๆดีเป็นจ้านี่ มาปอกด้วยกันนะจ๊ะ ขาด
ตัดไปลูกค้าขายกันอย่างนี้จ้ะ
<laughs> เดี๋ยวแม่เกี่ยวเขาแม่ก็จะตัดขายคือกันแหละแม่ก็มีอยู่ประมาณจะ20 กว่าต้นนี่
คุยเนาะ20ต้นก็คุยเด้อ คิดว่าจะมีหลายเด้อจ้ะแหมมี20ต้นในทุ่งนาเด้อจ้ะ
<laughs> อ้าวน่ะก็ยูคาเด้ถึงว่า20 ต้นก็ยูคาเหมือนกันเด้เนาะจ้ะ ก็ได้กระตังนะนั่นน่ะ
อันนี้
ถูกตัวแม่มึงกว่าเขากล่อง
<laughs>
พี่โยไปหามาก็ไกลอยู่เด้อจ้ะนี่ ข้ามอำเภอเลยเด้อจ้ะนี่นะ
เออไอ้
อยู่อำเภอเฉลิมพระเกียรติแถวสนามบินเลยจ้ะนี่
หนุ่นกำลังหนังท้อนงอก
โอ้นี่ก็อยากจะอ้วกกินก็ไม่อ้วกทั้งนี้น่ะเป็นได้เป็นอ้วกโนเบิ่งก็อ้วกโนเบิ่งก็ไม่อ้วก
มันบินหมดเลยนะ จะได้จน
มาเด้อจ้าเด้อมาช่วยแม่รีปอกกันเด้อจ้านี่
อยู่เป็นไอ้ต้องลากกัน
เสียหรือเปล่า
ตดเสียอีกแต่ว่าน่ะ โอ้ยแกงหนอโจรนี่ก็อร่อยดีดอกเด้อจ้านี่อร่อยกว่าหน่อไม้หน่อใหญ่ๆน่ะเด้อจ้านี่น่ะ
กินรสชาติพิษกันจ้ะหนอโจดกับหน่อไม้พิษกันมากๆเลยจ้ะ
ใช่
รสชาติมันแตกต่างกันนะจ๊ะ
อันนี้มันจะออกกลิ่นหอมดามันจะหอมดี แกงนี่หวานจ้อยเลยแหละ ห่อหมกก็อร่อยจ้า
คนก็ไปหาหลายหลาย <laughs> ไม่ใช่ว่าที่เห็นพี่โยไปถ่ายนะไม่ใช่ว่าไปคนเดียวเด้อจ้ะ
เอามันหยุดเลย
ฮะ ลาพักผ่อน ที่พี่โยไปหานะไม่ใช่ว่าไปคนเดียวเด้อจ้ะ <laughs> คนเต็มป่าเหมือนกันเด้อจ้ะ <laughs> เขาไปกันสองคนผัวเมียอะไรเงี้ยเขาก็ได้เป็นกระสอบเลยเด้อจ้ะกระสอบปุ๋ยน่ะ พี่โยก็ลืมเอากระสอบปุ๋ยไปด้วยจ้ะวันนี้ไปก็หูขาดด้วยจ้ะนั่นย่ามนั่น
ไปคือวันอาทิตย์
<laughs> หยุดก็ไปก็ได้เด้นี่นะไปหาก็พอได้กินเด้ น้องกรก็อยากไปหาก็วันอาทิตย์ก็ไปนะจ๊ะจะได้มาแกงหรือห่อหมก
ฉันจะเก่งฉันเลยฉันจะทำ
ชอบแกงใช่ไหม
มุกอ่ะเบอร์อิ่มอย่างที่
ทำบ่อยใช่ไหม
<laughs>
มีทีหิวมุกกับลำเลย
โอ้ห่อหมกกับลำมันอ่ะโอ้ ยังไม่ได้เดี๋ยวจะนั่น
นี่เด้อจ้านี่นอบินที่ว่าพี่โยฮักมาเด้อจ้านี่
<laughs>
<laughs> จะมาทอนเอาเด้อจ้านี่ เอาทอนเอาท่อนขาวๆมานี่จ้านี่ นี่ จ้านี่ ถ้าไปขายก็ได้น้ำหนักอยู่เด้อจ้านี่
น้ำหนักดี อันไหนเป็นบ่งมันนะจ๊ะ ภาษาโคราชวันละคำเด้อจ้ะบ่งจ้ะ เขาเรียกมันเป็นบ่ง เดี๋ยวจะว่าเมลี่ว่าอะไรเนาะสีบ่งบ่งว่ะ ออกมันก็เชื่องอยากได้แต่เนาะจ้ะนี่น่ะ มันนี่คือก็ไม้ไผ่ใหญ่อันไผ่ใหญ่เนาะไม้ใหญ่น่ะมันปอกได้ง่ายได้ไว
เปลือกมันอ่อนกว่ากันเนาะอันนี้เปลือกจากเชิงแข็ง
เปลือกมันนั่นดิ
เห็นเขาไปหากันสองคนผัวเมียไปแบบเป็นคู่นี่เขาได้เป็นกระสอบมาน่ะจ้ะ
เห็นพี่วอนกูก็เหนื่อย
ก็ยังเหลือใจเขา <laughs> โยกับมัวแต่เดินตามหากล่องไอ้ตามหาขากล่องนั่น
ขากล่องอย่าหายอีก
ใครเก็บได้เลย
พวกไหนหาทีหลังอะไรพวกเขาเป็นหอม
เนี่ย
ไปหานี่คนมันหายหลายอย่างเลยจ้ะบางคนก็มีดหาย
<laughs> ลืมมีด
แมรี่ก็เคยไปก็ไปเจ็บได้ทั้งมีดได้ทั้งยาดมเดี๋ยวจ้ะ คือจะเกาะมุนหาก็เลยเลี่ยน่ะ ตอนไปหาเจ็บได้ยาดมดาขวดหนึ่งยังเต็มๆอยู่เลยจ้ะ ก็มีดเล่มหนึ่ง
ยาดมเป็นขวดนะจ๊ะ
บอกบ้านแมวไม่เลย
<laughs> ไม่ใช่อันเยจมูกนะจ๊ะ
เออ ก็บอกบ้านไหม
<laughs>
เดี๋ยวจะบอกว่า
อุ้ยไปเจ็บเอาเข้ามาทำไมเนี่ยดมว่าเนี่ยเป็นขวดอะจ้ะน้ำมันแบบน้ำมันเขียว
<laughs>
ไม่ต้องบอก วันนี้เด็กกำลังปวดขาก็ได้ท่าขาพร้อมเดี๋ยวจ้ะตอนเจ็บได้
ช่วงนี้ก็กำลังรถเยอะหน่อยนะจ๊ะเพราะว่าแถวบ้านพี่โยกำลังทำถนนเนาะรถปูนรถอะไรก็จะวิ่งเยอะหน่อยนะจ๊ะ พอกันไปจ้ะแม่วอนจะไปพัดหมีถึงไหนเดี๋ยวนอจะได้กินด้วยไหมนอนี่ <laughs> มานั่งปอกได้สักครู่หนึ่งเขาเรียกไปพัดหมีแหละ
<laughs> ยังแต่บอกเดี๋ยวเดี๋ยวว่าให้ออกให้ FC เห็นก่อนเถียงก็ว่า คิดถึงคือกันว่าจังว่า
ถ้าฝนมันตกดีๆนะจ๊ะนี่
เอามาปอกเลยมึง
พี่โยก็ได้เป็นกระสอบเหมือนกันเด้อจ้ะ
เอาปอกจ้ะ
จะไปหาทุกปีทุกปีน่ะ
ค่อยดูที่ไหน <coughs> ต้นกล้านี่ยังไม่ถึงเวลาเลิกโรงเรียนหรอกว่านี่ต้นกล้านี่
มาเวลเดือกี่โมงแล้วเดี๋ยวนี้
สาม
เมื่อไปหลับเลย
คนไปหาเฮ็ดก็ไปหากันจ้ะวันนี้แต่ก็ยังไม่ค่อยได้ดอกจ้ะเฮ็ดน่ะมัน คนเขาได้ก็ได้เนาะคนไหนที่เขาเคยชำนาญป่าน่ะจ้ะเขารู้มันบนมันงอกน่ะก็ได้กันอยู่ พวกน้องสาวก็ไปได้มาคนละดอกสองดอกไป ไม่ได้มาก มา
ถ่ายเสร็จจ้ะ
<laughs> มาจดบอกนอโจดเด้อนี่
มาช่วยปอกกันเร็วมา
นอโจดนะจ๊ะ นั่นก็คนชอบไปหาคือกันแหละจ้ะที่ชอบถามนั่น
จะเป็นอะไรใส่แว่นตาอยู่ดิตาไม่เห็นหมดแล้วนี่
<laughs>
ลาวางกันนัด กันไปนะจ๊ะ
ตอนแม่ไปหาได้แม่ก็ไปเดี๋ยวนี่น่ะไปก็เข้าอยู่ ก็เพลินไปคือกันแหละ
ว่าจะไปน้องเรดเลย
แม่ไปก็เรียกแต่เข้าด้วยจ้ะกลัวหลง
<laughs>
<laughs> เห็นเขาเงียบๆสักหน่อยก็เรียกเขา
กูยังไม่มีรองเท้าเลยแมวเอ้ย
อ๋อทำเคยเห็น
เรียกเขาไม่เรียกเปล่าเดี๋ยวจ้ะแม่ไปสะดุดเพชร
มีชุดราตรีป่ะมั้ย
ลมเขาก็หัวเราะไปทั่ว
ชุดราตรี
หลานก็หัวเราะไป
ไปชุดเดียวนี่
เขาเห็นเองลม
กูไม่เห็นหาชุดป่ะกูบอกกล้าว่ากูชุดเดียวนั่นแหละวะเว้ย
มันโลกโพดจ้ะมันโลกจริงๆ
จะไปหากันไหนมึงเวลา
ก็แบกไย
เอา
ส่งไปเช่าเขาอีกดิ
เช่าทำไม
เนาะ
ก็ซื้
อืม อืม
อชุดธรรมดาเนี่ยยังผิดบุรีสั่งเลยก็แค่จักบาท
ผมกูสั่งแล้ว
สามก็นี่มันสั่งของเขาไอ้นั่นไง
ก็กูก็สั่งมานะพี่บุรีเนาะที่ฉันเอามาให้แกดูเนาะ
ใช่
อ่า
สีชมพูอย่างของพี่บุรี
โอ้
สีเดียวกันของพี่บุรี
ก็นั่นเด็กก็ใส่แค่นั้นเด็ก
เออ
อะไร
แต่ยีมูเนี่ยสั่งให้กูใหม่มันว่าไม่งาม
อืม
เนี่ยเตรียมสั่งชุดไปงานแต่งร้านกันด้วยจ้ะนี่ <laughs> ยายลีก็ยังสั่งกับเขาด้วยจ้านี่นะ
<laughs>
FC มีเอามาให้ยืมหนึ่งเด้อจ้าเด้อพี่ยังไม่มีชุดเลย
มีงานแต่งหลานจ้ะเลยเตรียม
เขาให้ใส่สีชมพูจ้ะก็เลยยัง
พากันหาชุดใหญ่เลยเนี่ย
เมลี่มีแล้วจ้ะเมลี่มีแล้ว
เอาให้ เอาให้ใส่ชุดราตรีสีชมพูแต่ว่า
มาดูแม่ลีจะสวยเลิศเยแหละทีนี้ ไม่จะไปเทกระจาดอยู่งานบ้านเขาก็ไม่รู้ดอกจ้ะ
มันเหนื่อยเออปาก
<laughs> เอาจริงๆเนี่ยเนาะ เกิดเขาหายใจตนสูงเรา
เมานี่ โลก
ก็จะไปล่มตะครุบก็ไม่รู้ว่ายังว่าอยู่นี่
แต่คูบ อืมโคราชบอกได้ว่าโคราชตะคูบ
ล่มตะครุบนี่เด้อจ้ะ
ตะคุบนี่
นั่นเด้ ก็โคราชเนาะล่มตะครุบว่ะ
คนหนึ่งเนี่ยคือมึงอยู่ตลาดสารคามขายกับเขาวกูอาจจะถ่ายมามึงรู้แหละโอ้ยปากถูกเลย
<laughs>
มันขายเผาพัดตะเภา พอเป็นอีเจ๊กัน
อืม
คนหนึ่งจูงวัวขายเมื่อคืนเลยนะหัวแดงโห หวยโอนเห็นชอบใจอะ มีแต่กระเทยไปขาย ควายขาย
ขายอะไรอีนอนะ
คุณเจ๊
ขายกุญแจอีกแล้ววะ โอ้ ส้มนาฬิกา
เจ๊กันบอกเลย
โทรศัพท์เก่าแท็บเล็ตเสียท่านที่อยู่ด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวาต้องการซ่อมนาฬิกานำมาซ่อมกับหน่วยรถซ่อมนาฬิกาคันนี้ได้เลยนะครับ
ไอ้นิ้งเขาก้ากลางวันเนาะลืมไป
นอกจากนี้
ซ่อมนาฬิกาซ่อมนาฬิกาว่ะ
ทองเคทองเมืองนอกแบงก์เก่า
หน่อยไปไหนเว้ย อีเนนบอยไปตายเกิดไหม
<laughs> คนเก่าเขาไม่รับซื้อไงฮะ <laughs> จะได้ขายคนเก่าเด้อ
อืมเดี๋ยวเถอะเนาะนายอย่างเงี้ยเขาแต่งอย่างสวยเนาะเดี๋ยวเถอะ
อืม
เดี๋ยวรีบเลยเนาะ
ถ้าถึงจะนั่นได้แต่ว่าถ้าเขาหนาคุมมันก็
อ๋อสวย
อืม เองให้ถูกเลยไม่แต่งให้
ทำงาน
<laughs>
ไปนั่งรถบัสแต่งหน้าไปดิ <laughs>
อืม
เอานี่เอาคนละชุด
เออนั่นในจุฬาตีน่ะโอ้ย
<laughs>
มึงกล้าไหมล่ะ
ที่มีสั่งเราดิ
นี่
สวยหลายก็ไม่กล้าสั่งดอกเดี๋ยวจะเห็นแต่ชุดนี่แก
หลอกกัน
หันหลังเขาว่าจะสาวๆพอหันหน้าไปเขาเป็นลม
เออ อ้าวลาวนี่เอง
หันหน้าไปไม่ใหญ่นี่
<laughs>
นี่แหละจ้าก็เดี๋ยวก็จะปอกกันไปเรื่อยๆนะจ้า
โอ้เสียงฝ่าอีแก้วหึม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 อีแกนี่ ตกก็ไม่ได้น้ำได้เนื้อ
ปอกไปเรื่อยๆเดี๋ยวให้ FC มาดู ตอนปอกเสร็จไหนก็ได้ละมั้ง
อันดิ
ตอน
จ้ะ
ปอกเสร็จก็ตอนแกง
จ้ะเดี๋ยวจะปอกไปเรื่อยๆนะจ้า โอ้นี่แม่วอเรากลับมาเลยเด้อจ้าไปกินผัดหมี่อิ่มเรียบร้อยแล้วนะจ้านี่
แม่ว่านไม่ได้กินเลย พี่เอ็มพี่ผัวเขาคนพัด
ป้า
ป้า
ไอ้พัดมีให้ป้า
เดี๋ยวจ้าเอาไก่เซ็ตแล้วเด้อจ้านี่
ให้ป้าจ้ะ
เหลืออีกไม่กี่นอนะจ้านี่จ้าที่ว่าเต็มไอ้ตู้ซึ้งนี่นะจ้านี่ โอ้นี่ ดูเปลือกนะจ้านี่นะ
เปลือกสองถุงปุ๋ย
<laughs> นอได้แค่นี้แต่ว่าดูเปลือกเอาเด้อจ้านี่ดูเรื่องจ้า
เปลือกสองถุงปุ๋ยจ้ะ มีแต่เปลือก
มีแต่เปลือก
แต่เนื้อนิดเดียว
ไก่เซ็ตแล้วนะ
เนื้อมันไม่มาก
อันนี้เชิงเน่า
จ้านี่
ใหม่เนาะ
มีแต่ หนองงามๆด้านนอกจากขาวจั๊วะเลย
ขาว
ถูกฝนน่ะนอขาวอ้วน
อันนี้ ขาวโบ๊ะขาวโบ๊ะเลย
อันนี้มีสมาชิกมาช่วยปอกด้วยจ้ะนี่เอ้ยอันนี้ลูกสาวน้องปอนด้วยจ้ะนี่แม่ก็ลูกนี่ดูจ้ะ
สวัสดีพี่หมูหันมาสวัสดีเลย
เดี๋ยวเขาสวัสดีตอนจบก็ได้ ตอนนี้คืน
ช่วยกันไปเรื่อยๆนะจ๊ะนี่
ให้เขาไปติดตามนางกันด้วยไง
โอ้นี่ ไปดูจ้ะไปดูไกลๆนะจ๊ะนี่
แกงอร่อยเยอะเลยจ้ะนี่ นี่จ้ะ
โอ้นี่นอขาว อวบด้วยจ้ะนี่นะ
อวบบนแม่เลยจ้ะ
<laughs> อวบเหมือนคนปอกด้วยจ้ะ
มันต้องอย่างนั้นอยู่แล้ว
อันคลิปที่พี่โยไปหาน่ะอันไหนที่เสียงมันจุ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 บ่อยๆนี่ก็แสดงว่าพี่โยสะออนด้วยจ้ะ <laughs> อย่าเพิ่งรำคาญเด้อ
ได้เห็ นนอใหญ่เลยตะอ่อน
เห็นหนอใหญ่สะออนจะอยากจะจุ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 อย่างเดียวเด้อจ้ะ <laughs> พูดอะไรไม่ออกนะจ้ะ
จู
อ้าว นี่ก็หมดแล้วเด้อจ้ะนี่
หมดแล
หมด้แล้วก็เรียบร้อยนะจ๊ะนี่อันนี้ที่ใส่น้ำนี่คือล้างให้น้ำดินมันออกเลยจ้ะนี่
ว
อ้าว
หมด
อ่ะ สงสัยคลิปนี้ต้องให้แมรี่ปิดคลิปให้เลยเด้อจ้ะนี่ <laughs> แมรี่ปิดคลิปให้หน่อยเร็วอ่ะ
เดี๋ยวจ้ะเดี๋ยวนิดนึงจ้า
โอ้ยังปอกไม่เสร็จนะจ๊ะนี่ <laughs> อ้าว
คลิปนี้แมรี่ก็จะขอหยุดไว้แค่นี้เด้อจ้าเด้อเดี๋ยวคอยดูเวลาแกงเดี๋ยวไปดูแมรี่แกงอีกเด้อจ้าแม่ลี ขอบคุณ FC ทุกคนนะจ้าที่ติดตามแม่ลีกับ ลูกโยนะจ้ารัก FC เหมือนเดิมค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
พี่โยกำลัง FC ทุกคนเด้อจ้าสวัสดีจ้า